สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ NNT นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมกันแล้วครับ วันนี้ผมเอาปฐมบทของการใช้งานรถยนต์ นี่คือ Honda City ปี 2009 มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีและมันเจ๋งยังไงทำไมผมอยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของ เชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือ Honda City ครับ เหตุผลที่ผมใช้คำว่าปฐมบท นี่คือจุดเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนครับในการใช้ชีวิต ย้อนไปประมาณเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว นี่คือรถคันหนึ่งครับที่ทาง Honda City ตั้งใจทำมาก ๆ เป็นรอยต่อระหว่างในส่วนของตัวแมงสาบ นี่คือเจเนอเรชันที่ 5 ครับ เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขายดีมาก ๆ ในประเทศไทย Honda City โฉมนี้ เปลี่ยนแปลงวงการไปหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวถังที่ขนาดใหญ่ขึ้น รูปทรงปราดเปรียวที่ทันสมัย ส่วนตัวชอบมากครับ แล้วก็ยุคในช่วงปีน้ำท่วมนั้น ก็ได้มีโอกาสได้ไปซื้อรถยนต์คันแรกเป็นรุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ตัวที่ผมได้มานี่คือ City ครับ เป็นสีน้ำตาล ลูกค้าเดิมได้มีการทำสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรถยังได้โครงสร้างเดิมครับ เครื่องเกียร์ดีขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไล่ดูกันครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบไฟ multi-reflector นะครับ ลูกค้าเดิมก็มีการเปลี่ยนไฟจากฮาโลเจนให้เป็นแบบไฟสีขาวเรียบร้อยแล้ว ตัวล้อจริงๆล้อเนี้ยครับจะมาอยู่ในส่วนของสำหรับตัวท็อปนะครับ แต่ลูกค้าคนเดิมเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ก็บอกว่าถือว่าเข้ารูปเข้าทรงมากขึ้นครับทำให้รู้สึกสปอร์ตมากขึ้นเลย ในส่วนของตัวซีรีส์ยางนะครับ ตัวนี้จะได้ซีรีส์ยาง 205 55 R16 ครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้เยอะครับสำหรับตัวยางดอกยางยังเหลือครับ ตัวรถเป็นแบบซีดานนะครับ ภายในห้องโดยสารจะประมาณนี้ครับ แผงประตูด้านข้างก็จะมีที่อยู่ของกระจกไฟฟ้าทั้งหมด กระจกไฟฟ้าควบคุมเป็นออโต้ในฝั่งคนขับครับ3บานที่เหลือกดลงค้างเป็นแบบ manual ล็อกกระจกต่างๆ ปรับกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองขึ้นกัน ตัวที่ผมได้เนี่ยจะถือเป็นรุ่น standard ครับ ก็คือถือว่าใช้งานได้ พอเพียงสุดๆครับ ในส่วนของการใช้งานมีฟังก์ชันต่างๆ นั้นเป็นระดับการเริ่มต้น พวงมาลัยเป็นแบบยูเรเทนนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยถือว่าดี จะไม่มีตัว multifunction นะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของ Airbag ด้วยเช่นเดียวกันครับ ระยะทางณวันที่ถ่ายทำอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่ากิโลเมตรครับ ก็ถือว่าไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปครับ ถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับรถปี 2009 หน้าปัดสีฟ้าเนาะ ด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของวัดรอบครับแม้รอบนี้นิ่งเลย ตรงกลางคือความเร็วเรือนไมล์ครับ ด้านขวาคือการบอกตำแหน่งเกียร์ แล้วก็ขวาสุดก็จะเป็นในเรื่องของการบอกน้ำมันในถังวิ่งได้อีกเท่าไหร่ ก้านไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งด้านขวาครับ ก้านปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งด้านซ้าย หน้าจอตรงกลางตรงนี้ลูกค้าได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ ปกติเดิมจะเป็นวิทยุ แบบปกติ 2 ดินเนาะนี่ก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยของเขาเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ตรงกลางก็จะเป็นที่อยู่ของเครื่องปรับอากาศครับใช้งานง่าย นะครับ1 2 3 4นะครับเปลี่ยนช่องทางลมออก ต่างๆ ความเย็นต่างๆ อยู่ตรงนี้ครับ อากาศหมุนเวียนภายในภายนอกอยู่ตรงนี้ครับ คันเกียร์ ใช้งานง่ายครับเหยียบเบรก P R N D D3 เกียร์ 2 ต่างๆ ใช้งานได้ครบทุกเกียร์ครับ ตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วเช่นเดียวกันครับ ถือว่าโอเคนะ City เนี่ยที่ผมชอบคือความอเนกประสงค์ของเขาครับ เขาจะเป็นพี่น้องกันกับ Honda Jazz เนาะวันนั้นเขาก็ค่อนข้างที่จะได้หลาย ๆ อย่างที่เป็นเรื่องฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆ ถือว่าบริหารได้เป็นอย่างดีครับ ด้านซ้ายก็เป็นที่อยู่ของตัว เข็มขัดนิรภัย และที่สำคัญคือสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยเช่นเดียวกัน กระจกไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครับ ทั้ง 4 บาน แล้วก็ตัวที่เท้าแขนก็จะมีที่วางของกระจุกกระจิกอีกด้วยครับ เหนือศีรษะก็เป็นที่บังแดดครับ ขนาดไม่ใหญ่เกินไปก็ไม่ได้เล็กเกินไปครับ จะมีกระจกแต่งหน้าฝั่งคนขับนะ ด้านหลังก็มองได้ดีครับ แล้วก็มีการปรับ หลบสายตาต่างๆ ก็เป็นรถมาตรฐานครับ ไฟหัวเก๋งอยู่ตรงกลางตรงนี้ ตัวเบาะถือว่าโอเคครับ ไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไป เหมาะสำหรับไซส์คนเอเชียอยู่ตรงนี้ครับ ถือว่าโอเคนะ ทัศนวิสัยโดยรวมครับ ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่า มองจากด้านหลังมาด้านหน้าจะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ร่วมนิยมมากครับ อุปกรณ์ต่างๆ หาได้ง่ายครับ อะไหล่แท้เทียบเทียมมีให้ครบเลย นี่รถปี 2009 ครับ ถือว่าร่วมสมัยดีครับ ส่วนตัวจุดขายที่ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการนั่งครับ ตำแหน่งในการนั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนั่งหน้าหรือนั่งหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีสำหรับ Honda City นะ ส่วนตัวชื่นชอบครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับในตำแหน่งที่ผมนั่งปกติจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะ ยังเหลือกำปั้นเนี่ยอยู่ประมาณสักกำปั้นหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกี้คือผมปรับเพื่อให้มันมีระยะ เพิ่มมากขึ้น นั้นจริง ๆ ระยะจริงๆที่ผมนั่งจะอยู่ประมาณนี้ครับประมาณ1กำปั้น ตัวฟิล์มลูกค้าเนี่ยจะติด 80-60 นะครับ ก็คือ ให้ความมืดประมาณนึงเลยนะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัว โอเค แล้วก็มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้หมด 3 ด้านครับ ด้านซ้าย ของฝั่งผู้โดยสาร ด้านหลังนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวามี 3 จุดครับ ด้านหน้าจะไม่มีนะ โอเค ดูห้องสัมภาระท้ายกัน เปิดให้ครบเลย จะได้ดูทีเดียวนะครับ ด้านท้ายสวยๆ ตัวนี้ก็จะมีติดตั้งกล้องที่เพิ่มเติมมาจากตัวหน้าจอนะครับ ห้องสัมภาระท้ายของ Honda City เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดขายครับที่ทาง Honda เนี่ยทำมาดีจริงๆครับ ทั้งลึกทั้งกว้าง ขายดีครับ ยางอะไหล่หลุมอะไหล่สวยๆครับ รถคันนี้ได้เดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีชนหนักจมน้ำ เป็นมาตรฐานครับของทางร้านเรา มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ตัวฝาถังน้ำมันเวลากรณีปลดล็อกแล้วกดได้จากตรงนี้ครับ เติมน้ำมันออกเทน 91 และ E20 ครับ ตัวนี้สามารถเติมได้ แก๊สโซฮอล์95 ก็เติมได้เช่นเดียวกันนะ ตัวรถโดยรวมสวยครับ สีลูกค้าท่านเดิมได้มีการเก็บแล้ว เก็บมาอย่างเรียบร้อยครับ โดยรวมถือว่าสวยเลยทีเดียว กระโปรงหน้า ทันทาน เปิดมาก็เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีครับ ที่วางประจำการอยู่ใน Honda Jazz เช่นเดียวกัน ก็มาอยู่ในรถคันนี้ครับ สร้างแรงม้าได้ประมาณ 120 ตัวนะครับ แล้วก็จับคู่เกียร์ torque converter 5 speed อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยที่ใช้งานจริงๆ อยู่ประมาณสัก 13 14 15 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดสุดๆที่เคยทำอยู่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เป็นเครื่องสหกรณ์ที่ดีครับ ให้อัตราเร่งที่ใช้ได้ อัตราความประหยัดถือว่ายอดเยี่ยมครับ ในส่วนของย้อนไปเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว โดยรวมรถคันนี้ดีครับ ยางแท่นเครื่องผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะ มีการเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วแชสซีเดิมๆครับ ไม่มีชนหนัก ตะเข็บต่างๆเดิมครับหลุมต่างๆสวย ถือว่าโอเคเลย ใครที่กำลังหาอยู่ไม่ควรพลาด ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Honda City ปี 2009 เดี๋ยวก่อนจะจากไป เดี๋ยวไปดูเรื่องของการขับขี่กัน โอเคครับ ก็มาดูการทดลองการขับขี่ Honda City ปี 2009 กันดีกว่า ว่ารถคันนี้มันจะเป็นไงไป ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ารถคันนี้ครับเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ผมเคยใช้จริงๆนะเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับในช่วงรถยนต์คันแรกนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็มีการตัดสินใจเนี่ยเทียบหลายๆอย่างหลายๆคันหลายๆตัวในตลาดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจซื้อ Honda เนี่ยมันด้วยเหตุผลว่าความคุ้มค่าครับ Honda เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าไงมันมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งที่ในค่ายอื่นเนี่ยหาได้ยากคือความอเนกประสงค์ครับ ความกว้างของมันเนี่ย เรียกได้ว่าหาคู่แข่งจับตัวได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นนั่งหน้านะครับ หรือนั่งด้านหลังเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยถือว่ากว้างจริงๆ ใช้งานเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆครับ ผมยอมรับว่าเงินเท่ากันเนี่ยในคู่แข่งไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios Ford Fiesta หรือ Mazda 2 นะตอนนั้นนะครับ Honda City เนี่ยตอบโจทย์ผมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ จะบอกว่า เหมือนกับรถคันแรกของเราเนาะนะครับผมย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคันนั้นนะมันทำให้เรารู้สึกว่า มันคุ้มค่าในการซื้อจริงๆเวลาผ่านไปประมาณ10 กว่าปีผ่านมาณปัจจุบันก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งครับที่ถือว่าซื้อมือสองนั้นคุ้มค่ามากในงบประมาณแสนบวกลบเนี่ยถือว่าดีจริงๆครับ แล้วก็โดยเฉพาะรถคันนี้เราได้สภาพที่ดีนะครับ การเก็บงานต่างๆเนี่ยผมเก็บให้เรียบร้อยแล้วเครื่องเกียร์ดีนะครับเกียร์ไม่กระตุกนะครับความร้อนใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ข้อสังเกตคือ Honda City เนี่ยมันจะไม่มีเกจความร้อนนะครับแต่มันจะใช้กรณีที่เป็นแสงสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับกรณีที่เกิดว่าเครื่องเย็นหรือเครื่องร้อนก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแจ้งเตือน รถคันนี้ใช้ได้อย่างดีๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือทัศนวิสัยครับของการมอง Honda City เนี่ย กระจกบานหน้าใหญ่ครับกระจกมองข้างต่างๆชัดเจน ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยผมบอกไปว่ารถคันนี้เป็นปฐมบทจริงๆสำหรับคนหลายๆคนเช่นบางคนอยากจะซื้อให้ลูกนะครับไปเรียนก็ใช้คันนี้ได้เลยผมบอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะครับให้ความปลอดภัยต่างๆได้อย่างดีนะครับแล้วก็หรือบางคนอยากจะซื้อให้ภรรยาที่บ้านนะครับเอาไว้จ่ายกับข้าวก็เป็นคันหนึ่งนะครับที่เหมาะสมจริงๆนะครับในการใช้งาน ในส่วนตัวเนี่ย บอกเลยว่า Honda City เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ็นเอียงมาทาง Honda City เยอะนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยใช้ Honda City มาอยู่2คันที่เป็นป้ายแดง ทั้งตัวนี้เจนนี้นะครับกับตัว เจน 1000 Turbo Hatchback โอ้ก็จะบอกว่าเลือกซื้อที่ไรพอเป็นป้ายแดงสมัยก่อนเนี่ยก็จะเลือกซื้อเป็น Honda ตลอดนะก็ถือว่าชื่นชอบจริงๆในส่วนของ Honda ทำได้ดีครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเลือกซื้อรถมือสองเนี่ย Honda City เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่อะไหล่เต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับแท้เทียบเทียมนะครับโหมีหมดอ่ะคุณจะไปหาอะไหล่จากเซียงกงจะไปย่อยจากรถคันอื่นหรือจะสั่งเบิกใหม่ราคาถูกมาก นะครับ ถูกจริงๆ ถือว่าเป็นจุดขายนะเดี๋ยวเราลองออกข้างนอกกัน ร้านของผมอยู่ตลาดธนบัตรชัย3นะครับก็จะอยู่บางบัวทองนนทบุรีถ้าใครอยากมาดู รถของเราจริงๆนะครับอยากมาทดลองขับก็เรียนเชิญครับ ไม่มีปัญหา ถือว่าโอเคนะใช้ได้ โอเค ผมว่าลูกค้าเดิมเนี่ยเขาใส่ใจนะ มีการแบบซ่อมบำรุงหลายๆอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทันสมัยได้หน้าจอด้วยนะครับใครที่อยากจะซื้อไปไม่ชอบหน้าจอเดิมคันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเปลี่ยนจอได้เปลี่ยนจอให้เรียบร้อยนะครับเป็น Android ขับให้ดูนะครับเห็นเลยจะได้แบบ มั่นใจว่า รถเราวิ่งได้จริงนะแล้วก็มีตัวตนจริงๆนี่เป็นเราอยู่นู่น การตัดต่อเกียร์ต่างๆเป็นได้อย่างดีครับ ราคาแสนกว่าบาทเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมเชียร์ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปทดลองการขับขี่ Honda City ปี 2009 แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไป วันนี้ขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ